สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่องเภา เต่าทอง วันนี้ มาชมบรรยากาศต่อครับบรรยากาศวัดวงครับ เพิ่นสิเริ่มแห่ต้นกฐินจากปากทางเข้ามาแล้ว ต่อไปนี้นะครับ กำลังเตรียมโตครับกำลังเตรียมโตอยู่รถแห่ นี่ครับรถแห่ครับ นักร้องนักดนตรีกำลังกินข้าวอยู่ นักร้องนักดนตรีกำลังกินข้าวอยู่ครับ ว่านเพิ่นเช็คซาวด์แล้ว เมียเราพากันกินข้าวบัดนี้สิเริ่มแห่แล้วครับ ชมบรรยากาศครับ ให้ภาพบรรยายด้วยครับต่อไปนี่
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะฮะทุกท่านนะครับ ที่มีจิตใจเป็นกุศลในบุญนะ ก็มาเดินทางกันได้ครับ มาสู่วัด วงเราพระรามของเรา จะทำพิธีทอดกฐินกันมานะครับ ท่านใดที่ทานอาหารไม่อิ่มนะครับที่เราแล้วไม่ว่าจะทานน้ำก็ดีนะครับทานอาหารก็ดีนะครับอาหารที่อร่อยก็ดีนะครับก็ โอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญมาร่วมทำยอดกฐิน
คนทำบุญก็หลากหลายครับคนเฒ่าคนแก่เด็กน้อยก็มีผู้สาวก็มี
ในช่วงเช้า นะครับ
มาม่าก็มาครับ
ครั้งนะครับการทอดกฐินสามัคคี งานกุศลยิ่งใหญ่นะหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับถ้าไม่หมดวิกฤตตอนการทอดกฐินแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ
มาเพิ่นก็สิมาเอาบุญนำกันครับมาเอาบุญนำกันวัดวงนะครับวัดวง
หมดวิกฤตการทอด วันที่21นี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายวันลอยกระทงเป็นวันสุดท้ายของการที่เป็นการทอดกฐินแล้วนะครับ ท่านมีเวลานะมีเวลาถ้าท่านไม่ พอนะในวันนี้ก็ เดี๋ยวหน้าจะมาร่วมทำบุญในวัดของเราของเราได้ตลอด ทำบุญได้นะเพราะเรา
นี่ครับ คนใจบุญคนมาแจกน้ำครับ
ในการทำบุญทำกุศลทอดกฐินสามัคคีในเช้าวันนี้นะ
น้ำมีน้ำ
ก็เป็นการทำบุญทำกุศล ที่เราจะสมทบทุนนะ สมทบทุนไปสร้างเมรุเผาศพนะหรือเขาเรียกเมรุเผาศพของเรา ในลำดับต่อไปนะครับเพราะเราก็รอจตุปัจจัยทานน้ำใจของท่านที่จะสมทบทุนมาสร้างเมรุเผาศพของเราในโอกาสลำดับต่อไปนะครับเมื่อเราได้ทางพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าว่า ได้
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวก็ม
จุปัจจัยที่จะดำเนินการสร้าง
ี
เมรุเผาศพ วันใดวันหนึ่งท่านจะออกทำการนะวางศิลาฤกษ์ วางศิลาฤกษ์นะ การทำ วันเสาเข็มนะฮะวางเสาเข็ม ในวันเวลาที่ท่านจะกำหนดนะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันในวันนั้น ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ คนเฮ็ดโรงทานครับคนเฮ็ดโรงทานของกินหลายครับ คนเข้าแถวกันเอาอยู่นี่ครับ
ขอความเรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านใดนะครับขอความประชาสัมพันธ์รับทราบ ท่านเมื่อทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับไม่ว่าเป็นถ้วยชามแก้วน้ำนะฮะถุงพลาสติกก็ดีนะครับขอความกรุณาให้ท่านนำใส่ ถุงรองรับถุงดำรองรับที่เราได้นำมาวางไว้ตามแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นถุงดำก็ดีนะฮะถุงดำก็ดีแล้วก็
สาวพม่า <laughs> สาวพม่าก็มาครับ
ขอช่วยนำใส่ถุงภาชนะรองรับไว้ด้วยนะครับ เชิญได้เลยครับ
นี่ครับต้นกฐินที่เขานำมาครับนี่ ตั้งเรียงกันอยู่นี่ครับมาร่วมกลุ่มกันอยู่นี่ จากหมู่บ้านรักสองนิเวศครับ มานี่
ขอประชาสัมพันธ์นะครับแต่วงของเรานะครับแต่วงของเรานะครับ นะให้ช่วยนำขบวนของท่านไปตั้งขบวนอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านถือไว้ได้เลยนะครับ นะแต่วงนะแต่วงของเรานะครับ
นี่ครับ
ให้ท่านขบวนท่านไปตั้งขบวนอยู่ปาก
ต้นกฐินที่เขานำมานี่ เรียงกันอยู่นี่
หมู่บ้านถือไว้ได้เลยนะครับ เพราะในขณะนี้นะก็เวลาที่ทางคณะกรรมการนะครับได้กำหนดเวลาไว้แล้วนะครับ ได้ทำการ กฐินมหากุศลนี้ในเวลา 9 โมงครึ่ง แต่วงนะขอกราบเรียนเชิญแต่วงเรานะ นำขบวนไปแห่ไปที่ให้ตั้งขบวนที่ หมู่บ้าน ขบวนเราได้ในขณะนี้นะครับ ครับผมก็ขอกราบเชิญคณะแต่วง ของยุคของเรานะครับ ได้นำขบวนท่านไปตั้งขบวนที่ปากทางหมู่บ้านถือไว้ได้ เลยนะครับอีกทางนึงนะประตูทางเข้า นะครับประตูทางเข้า เดี๋ยวเราจะมีนางช้างในวันนี้เรานะครับนางช้างเรา หลายท่านนะครับหลายท่าน ตอนนี้วันนี้ต้องเตรียมปอดไว้ดีนะครับ เตรียมปอดไว้ดีนะที่เป่าเครื่องเสียงนะครับเตรียมปอดไว้ดีนะกว่าจะเข้ามาถึงเรานั้นใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ทีนี้ยังไม่รับทราบข่าวว่าจะมีข้าวสารมาแจกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้าวสารมาแจกเราจะมาบอกคณะกรรมการเพราะมันเองอยู่ยังไม่มีใครมาบอกเลยครับมีเขาจะมีมาแจกเลย